อ่ะ สวัสดีครับ เราก็ เราก็อะไรอ่ะ It's New York ไง มันจะเป็นไซส์อันนี้ยัง ผมคงไม่ได้พาไปทุกร้านนะ แต่ว่าผมขอไปร้านที่มันเน้นๆ เพราะว่าเอาจริงๆผมมา New York อะผมก็ไม่ได้ไปทุกร้านเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เมืองไทยมันก็ลืมๆแล้ว แต่มันมีร้านที่แบบพลาดไม่ได้ อย่างที่หนึ่งครับ ร้าน resale ที่ที่เป็นตัวท็อปของของประเทศเนี้ย คือ Flight Club ครับ อยู่นี่ เขาจะไม่ให้เราถ่ายวิดีโอครับเขาจะให้เราถ่ายแต่รูป เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าข้างในมีอะไร แต่หลักๆอะ Flight Club เนี่ย ของเยอะแล้วมันเป็นร้านที่ โอ จี มากๆ ของดีร้านใหญ่ ประวัติดี แต่ราคาสูงมาก เวลามานี่ก็มาดูเฉยๆครับ มันจะมีรองเท้าที่แบบร้านอื่นไม่มีอ่ะอยู่เยอะตัวที่มันแบบโหดๆไปเลยอ่ะ ไปดูกันแอบถ่ายวิดีโอมาได้เล็กน้อยครับ แต่เขาก็ดูเขาไม่ว่าแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่กล้าถือกล้องใหญ่ๆไป ถ้าให้ผมแนะนำคือ Flight Club เนี่ย มันจะเหมาะกับคนที่ชอบ Nike และ Nike Basketball ครับ ยี่ห้ออื่นแทบจะไม่มีแล้วเลยนะ Travis Off-White อะไรพวกนี้ แล้วก็รองเท้าบาสรุ่นแบบยุค สองพัน สองพันสิบ เนี้ย แน่น แน่น จอแดนด้วย ใกล้ๆมันมีคอนเซปต์ครับ เดี๋ยวไปดูว่าสาขาเนี้ยมันเป็นยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปดูครับ ส่วนรองเท้าที่ใส่ก็ยังคงเป็นคู่เดิมครับ คู่เดิมแบบไม่ใช่รุ่นเดิมอะคู่เดิมจริงๆ แต่ว่ามันเริ่มไม่ใช่รองเท้าที่ perfect แล้วครับ เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าตอนหลัง ของดีครับ ของดีเลยคอนเซปต์เมื่อกี้เห็นในนี่ปะ G-Dragon อะ ปรากฏว่าคนอเมริกันไม่ไม่อินเลยอะ มันมีรองเท้า G-Dragon อยู่ตรงนั้น คอนเซปต์เนี่ยมันเป็นร้านรองเท้าที่ต้นกำเนิดมันเนี่ยอยู่ที่บอสตันครับประวัติมันเยอะแล้วก็เขาเป็นคนสร้างไอตัว Lobster Dunk เซตเนี้ยขึ้นมาเลยครับ ก็คือคอนเซปต์ถ้านับร้านทั่ว New York ของของค่อนข้างหลากหลายครับ ความดีของ New York ก็คือแต่ละร้านเนี่ย selection มันจะไม่เหมือนกันครับ เวลาเราไปเที่ยวที่นึงเนี่ยแล้วเราเข้าร้านรองเท้าหลาย ๆ ที่เนี่ยมันก็ควรเป็นแบบนั้นนึกออกปะเมืองไทยยังไม่ได้มีความแตกต่างของ selection รองเท้าที่เยอะขนาดนี้ แต่ว่า New York มันเป็นเมืองใหญ่เนาะมันก็จะได้เปรียบหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกร้านหนึงที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากที่เห็นคน New York ใส่รองเท้าแบรนด์นี้เยอะมาก แล้วก็ มันดูดีขึ้นเรื่อยๆ ให้เดาว่ามันคือร้านอะไรครับ กล้องมันเริ่มถือไม่ไหวแล้วครับพอดี มันเริ่มหนัก นี่ก็หนัก นี่ก็หนัก ระหว่างที่เราเดินมาเรื่อยๆครับ มันมีร้านหนึ่งที่ผมเจอแล้วผมตกใจนิดนึงคือ Second Street เห็นปะ คือผมเจอตั้งแต่วันก่อนแล้ว แล้วก็เขาคงมาเปิดที่อเมริกา เป็นร้านที่ผมเคยรีวิวไว้ตอนไปโตเกียวตอนเปิดปีอะครับ มันเป็นของมือสองครับ สาขาก่อนหน้านี้ที่ผมไปเจอก็สนุกเหมือนกัน สนุกพอๆกับโตเกียวเลยครับ เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง อาจจะถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะ หรูหราดีนะ เออ มิติใหม่แห่งการทำคอนเทนต์ว่ะ ที่ไม่คิดว่าชาตินี้จะทำเลยก็คือ พอเข้าร้านปุ๊บต้องเปลี่ยนเป็นมือถือ แล้วก็ใช้มือถือถ่าย คุณภาพไฟล์ความละเอียดอะไรช่างมาแล้ว ยุคนี้ของในร้านค่อนข้างโอเคมาก ราคาดีมาก แล้วก็มีความ random พอๆกันกับที่ญี่ปุ่น เดายาก แล้วเวลาเจอก็จะตกใจนิดๆ ของของโอเคเลยซื้อได้เลยเหมือนกับที่อีกสาขาหนึ่งที่ที่บรุกลินปะ ที่เราไปอะ อย่างหนึ่งที่บอกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิมครับ คือร้าน resale ใน New York อะ เยอะขึ้นมากๆ แล้วมันจะเหมือนเมืองไทยนิดนึงครับ ก็คือร้าน resale ที่เป็นร้านใหม่เนี่ย มันจะมี Dunk Jordan Yeezy Off-White อะไรประมาณเนี้ย คือไม่ได้มีรองเท้าเก่าๆเลย ไม่เหมือน Flight Club อะไรประมาณเนี้ยเพราะร้านแบบเนี้ยเดินเดินมั่วๆไปก็เจอแป๊บๆก็เจออะไรเงี้ยครับ เยอะเหมือนกันก็เช็คราคากันดีๆ ถ้าเจอแล้วก็จริงๆ ไม่ต้องรีบซื้อก็ได้เพราะโมเดลที่มันที่มันคนซื้อเยอะๆเนี่ยมันจะมีให้เลือกหลายราคาหลายร้าน ร้าน Lace Up ตะเกียผมดูไว้คู่หนึ่งแต่ยังแพงอยู่ แต่เดี๋ยวอาจจะโดนตอนเย็นครับ ตอนนี้พามาดูร้านที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าคน New York ใส่เยอะมากเลย On ครับ เอาแบบทฤษฎีของผมความคิดของผมนะ ผมว่า On น่ะมันมาแทนที่เวจาครับ มันมีอยู่ช่วงนึงที่รองเท้าเวจามันมันฮิตมาก เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบมันเป็นแบรนด์ทางเลือกอะแล้วมันจะดูไม่ mainstream มันจะดูไม่ตะโกน ดูไม่เด็กเกินไปอะไรเงี้ย แล้วคอนเซ็ปต์มันดีมันเป็นเรื่อง sustainable เนาะ แล้วก็ stylish ประมาณหนึ่ง แต่ผมว่าเวจามันใส่ไม่สบาย ผมเคยมีมันใส่ไม่สบาย หน้าตามันโอเค ทีเนี้ยพอมามาเป็น On เนี่ย <laughs> ทีเนี้ยพอมันมาเป็น On เนี่ยครับ มันเป็นรองเท้า technical มันเป็นรองเท้าวิ่งอ่ะ มันก็ใส่สบาย แล้วก็หน้าตามันก็เหมือนกันไม่ตะโกน แปลกแล้วก็สีดี On เขาเลือกสีดีตลอด มันเป็น Swiss design เนาะ ผมก็เลยคิดว่าคนก็เริ่มจะ adopt ไอเดียเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว New York เป็นเมืองของการเดินอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยยิ่งโอเคขึ้นเรื่อยๆนะ มันเป็นรองเท้าที่แบบมันไม่ต้องคิดว่าหน้าตารองเท้ามันพุ่งจนต้องแต่งตัวตามอ่ะไม่ต้องแต่งตัวปกติ แล้วก็เลือกสีรองเท้า On ให้ถูกแค่นั้นพอครับ นี่คือสมมติฐานของผมนะครับ ซึ่งผมมองว่ารองเท้า On มันหน้าตาดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ความสบายมันมีอยู่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านที่เป็นเจ้าถิ่นของเมืองนี้ก็คือ Kith ครับ อันนี้เป็นสาขาที่โซโหที่ New York เขามี สาม ที่ครับ มีบรุกลินอีกที่หนึ่งแล้วก็สาขาใหม่ล่าสุดวิลเลียมสเบิร์ก ตรงนี้ค่อนข้างเล็ก ของก็เยอะประมาณนึงแต่ไม่เยอะสะใจเท่าไหร่เท่าร้านอื่นๆ เข้าไปเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอด้วยกล้องใหญ่แน่นอน แล้วก็ที่มันแคบเนาะแต่ผมว่ารองเท้าโอเค มีของแปลกๆมารวมอยู่ที่นี่ โตเกียวดีกว่า แล้วก็วิลเลียมสเบิร์กสวยกว่าเยอะ แอบเอารูปคั่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันครับ ถามว่าคน New York เขาใส่อะไรกัน Dunk เนี่ย Dunk Panda เนี่ยมีครับมีเรื่อยๆส่วนใหญ่ๆจะเป็นเด็กเด็กแบบเด็กเลยอะหรือไม่ก็ผู้หญิงที่ เด็ก ก็ยังเด็กอยู่ดี Samba Samba เห็นเยอะมากเยอะกว่า Dunk Panda ครับแต่ว่าเฉพาะสีขาวและดำนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงด้วยแล้วจะดูโตกว่า Dunk เยอะมากประมาณหนึ่งเสื้อผงเสื้อผ้าก็จะเรียบกว่าจอแดนคนอเมริกันเขาใส่จอแดนกันอยู่แล้วอะมาหลายสิบปีแล้วอะก็เลยไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากเท่าไหร่จอแดนหนึ่งเยอะไหมก็ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นโหดๆทั้งนั้นครับถ้าเจอนะ Yeezy แทบไม่เห็นเลยครับเห็นแต่คนที่แบบใส่จนเยินแล้วจริงๆอะใส่เหมือนแบบใส่เป็นรองเท้าใส่สบายๆคู่หนึ่งอะส่วน New Balance ก็เห็นได้เรื่อยๆครับแต่ไม่ค่อยเห็นรุ่น Made เท่าไหร่ผมว่าเขาไม่ค่อย hype รุ่น Made กันนะแต่ของก็ไม่ได้เหลือเยอะในร้านนะครับไม่รู้เขาไปใส่ที่ไหนกันแต่เวลาเห็นก็ไม่เขาไม่ค่อยแต่งตัวกันแบบ เต็มเท่าไหร่กับ New Balance นะส่วนใหญ่จะแบบ blend เข้าไปกับการแต่งตัวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยอันที่รู้สึกว่าโอ้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยคือรองเท้าอย่างแบบ Hoka เยอะ On เยอะจริงๆ แล้วก็มีพวก Salomon blend เข้ามาบ้างแต่ผมว่าคนอเมริกันเขาใช้รองเท้าตาม use ประมาณหนึ่งอะแต่ Salomon มันเป็นรองเท้าแบบ trail นิดนึงอะก็เลยไม่ค่อยได้เห็นเยอะเต็มถนนสักเท่าไหร่เพราะมันจะมันจะแบบใส่ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะ อันนี้คือถนนบรอดเวย์ตัดฮิวสตันครับเราจะมาดูร้านนี้กันครับ Adidas Brand Center คือเอาจริงๆร้าน Adidas เนี่ยหายากนะเวลาไปเมืองนอกทีไรอ่ะมันหายากอ่ะมันไม่รู้ทำไมอ่ะอยากดูว่าข้างในมันมีอะไรแค่นั้นแหละ มันมีร้านอื่นอีกแหละ อย่าง Nike Innovation Center ผมไปดูมาแล้วเมื่อวาน ของไม่ค่อยมีอะไรเลย ไม่ใช่ว่าของน้อยหรืออะไรนะครับ แต่มันไม่มีอะไรจะซื้ออีกแล้วว่า Nike ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้น New Balance ร้านในอเมริกามันไม่ได้หวือหวาอยู่แล้วอะครับ แต่ก็มีของประมาณหนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ วี หก มีราคานะ ตอนนี้ที่ผมซื้อประมาณ เจ็ดพัน บาทต้นๆนะครับ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะ เพราะว่าผมไปซื้อที่บอสตันมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัว Made in ตัวทั่วทั่วไปเนี่ยถูกกว่า วี หก อีกครับ ถูกกว่าประมาณ สิบ เหรียญ นอกนั้นจริงๆใน New York เนี่ยร้านที่ขึ้นชื่อส่วนมากจะเป็นร้าน resale ครับ Stadium Goods ก็ลองไปดูได้ครับ จริงๆอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แหละ แต่ว่า Stadium Goods แพง แพงครับ แต่เป็นร้านใหญ่ มีอะไรให้ดูสนุกดีสำหรับคนที่ชอบดูนะ แต่ว่าตอนนี้ขอตัดกลับไปที่อีกย่านหนึ่งครับ เป็นย่านที่มันจะมีร้านรองเท้าสำคัญ แค่ร้านเดียว ซึ่งคู่ควรกับการไปครับ แล้วก็มีที่เที่ยวตรงนั้นด้วย ตัดไปครับ ตัดไป ตอนนี้ผมอยู่ที่ Meat Packing <laughs> มีพายกระซิบด้วย ตอนนี้อยู่ที่ย่านที่ชื่อ Meat Packing ครับ อันนี้เป็นตอนที่ผมเคยมาแวนตอนปี สองพันสิบเก้า นี่อยู่แถวๆนี้เลยมีร้านแวนอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าตรงนี้มันเป็น High Line ที่เขาชอบมาเดินกันเนาะ แล้วก็แถวนี้มันค่อนข้างไกลจากร้านกระจุกร้านของ New York นิดนึง ย่านนี้จะมีร้านที่น่าไปอยู่แค่สำหรับผมนะสองร้านก็คือแวนแวนอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมเคยให้ดูแล้วมันร้านเดิมนั่นแหละ ขอไม่ไปตรงนั้น แต่อีกร้านนึงคือ Sneaker and Stuff ครับ Sneaker and Stuff เป็นร้านรองเท้าที่เป็นสัญชาติอังกฤษ แล้วเขาเริ่มขยายมาเปิดที่ต่างประเทศเนี่ย แล้วก็เขาเลือกที่อเมริกาเป็นที่นี่ ซึ่งจริงๆแปลกใจเหมือนกัน เพราะว่ามันไกลจากคนประมาณนึง แต่ว่า location แถวนี้มันสวยครับ ความดีของ Sneaker and Stuff คือ selection ของเขามันจะไม่เหมือนกับร้านอื่นๆในอเมริกา สมมติเราอยู่ใน New York เราเดิน Foot Locker เดินคิดเดินอะไรเงี้ย มันยังไม่ครบนะ Sneaker and Stuff มันจะมีรองเท้าที่ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมาดูครับ สวยว่ะ สวยแบบ สวยเลยอ่ะ มันเข้า มันใส่แล้วมันเข้าข้ออ่ะ เชี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้ออันนี้เลยอ่ะ คิดอยู่ เอาดีป่าวะ จริงๆ เวลาผมไปหลายที่เลยเนี่ย ถ้าที่ไหนมี เอส เอ็น เอส ผมมักจะไปนะ เพราะว่าสุดท้าย selection มันจะชนะทุกร้านเลยครับ อันนี้ส่วนตัวนะ แล้วก็สรุปเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อมาครับ ตัว Saucony รู้สึกว่าน่าใส่ได้สองที แล้วก็ไม่ใส่แล้ว แต่ว่าจริงๆ เรามีเป้าหมายอยู่ในใจอยู่ เดี๋ยวพาไปดูร้านอื่นครับ ใครที่ไปโตเกียว New York แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งลอนดอนครับ เป็นเมืองต้นตำรับ ก็อย่าลืมไป Sneaker and Stuff ครับ อันนี้อันนี้recommend จริง ๆ จริง ๆ ครับ ผมว่าเป็น selection ที่ดีที่สุดใน New York เลยนะ โดยส่วนตัว เดินผ่านมาแล้วก็เหมือนจะมีคนมาถ่ายถ่ายสเก็ตอะไรตรงนี้ครับ มีเขาเล่นบาสกันอยู่ พักสักครู่เหนื่อยเหลือเกิน ไปแล้วครับ เดี๋ยวร้านปิด ร้านแถวเนี้ยดูดีๆนะครับว่าปิดกี่โมง เขาปิดเร็วนะครับ บางร้านปิดทุ่มหนึ่ง บางวันปิดสองทุ่ม บางร้านเปิดแค่วันธรรมดา บางร้านเปิดแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ดูดีๆ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ Yeah, can can <laughs> Cool. คือผมชอบร้านแบบนี้ครับ เพราะว่ามันจะ random มันจะไม่รู้ว่ารองเท้ามีไซส์เราไหมสภาพไหน แล้วก็จะฟลุกเจอรุ่นอะไรครับ แล้วมันมักจะได้ราคาดีๆเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ สองร้อยห้าสิบ เอง ไซส์สิบเอ็ด ร้อยหกสิบ เท่านั้น ราคาดี มีนี่ด้วยครับ จี ดี ครับ สองร้อยสี่สิบ ประมาณหมื่นหนึ่งอย่า สิบเอ็ดจุดห้า ครับ มีอันนี้ครับ อันนี้ตัวแรงตัวแรง โบเดก้าครับ ร้อยเก้าเหรียญเอง ไซส์สิบเอ็ด อันนี้เป็นตัว Exclusive ด้วย ตรงพื้นเนี่ย ก็จะเป็นรองเท้าไซส์ใหญ่ๆครับ แล้วก็ลุ้นเอาครับ ผมจะให้ดูมันจะมีคู่หนึ่งที่ผมอะอยากได้มาก คืออันนี้ครับ เก้าเก้าศูนย์ วี หก ครับ Action Bronson คือผมมาชอบ Action Bronson มากชอบมากกว่ารองเท้าคู่นี้อีกครับผมผมชอบดูเขารายการเขาทำอาหารแล้วก็ชอบเพลงอะแล้วพอเขาออกผมก็อยากได้แต่ว่านะตอนนี้อันนี้ไซส์ผมด้วยนะ สี่ร้อย ครับ ซึ่งถูกกว่าใน StockX ถูกกว่าในที่อื่นเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆประมาณ หมื่นห้าพัน แต่รู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยอยากจ่ายราคาเนี้ยกับคู่เนี้ย ก็เลยยัง ตรงนี้เผื่อมันจะมีความฟลุกในชีวิตเราบ้าง ตรงนี้จะเป็นไซส์ผมนะ เอ แอล ดี ครับ เท่าไหร่ เก้าครึ่งร้อยสามสิบถูกมาก สภาพดีด้วย นี่ครับ ไซส์เก้าครึ่งร้อยยี่สิบ สภาพดีอยากซื้อ อยากซื้อซ้ำอีกคู่เลย ทีนี้เราไปถึงตรงที่เรามาดีกว่าครับ ผมจะมาโดนอัน นี้ครับผม มันจะเป็นไซส์เก้าครึ่งผู้ชาย อันนี้ของใหม่นะอยู่ที่ สามร้อย เหรียญ ซึ่งราคาดีที่สุดใน New York ครับ ผมไปดูร้านอื่น สามร้อยห้าสิบ บ้าง สามร้อยเจ็ดสิบ บ้าง ร้านใหญ่ๆมี สี่ร้อย ก็มี อันนี้ราคาดีที่สุดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเรามาโดนกันโอ้กำลังหาพวกอยู่ Hey, try this on. <laughs> บอกว่าทำถ้าทำสกปรกทำเลอะทำเสียต้องซื้อครับ Feels nice. Pretty, pretty good price. three hundred? Yeah. <laughs> Yeah. Okay. But do, do you have like อันนี้ครับ ตัวตัวเด็ด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เกือบหกร้อยอะไซส์เจ็ดครึ่ง อันนี้ต้องโหด มันไม่หายโหด ไม่รู้ทำไมอะอันนี้ร้อยเดียว ไม่ไม่รู้เป็นอะไรกับรุ่นนี้วะ อ่ะผมให้ดูราคา Lost and Found นะ อันนี้ไซส์อะไรอ่ะ ไซส์สิบเอ็ดครึ่ง ห้าร้อยห้าสิบครับ อันนี้ของใหม่นะ แล้วก็ไซส์ไซส์สิบห้าร้อยก็ประมาณเมืองไทย น่าจะแพงกว่าหน่อย อันนี้ด้วย เอส บี Jordan วัน เอส บี อันนี้ไซส์เล็กครับ สามร้อยหกสิบ ไซส์เจ็ด อันนี้ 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 อันนี้บ้านเราไม่อินเท่าไหร่ บ้านเขาสามร้อยยี่สิบครับ โหดอยู่ ผมมีสองครับผมสบายใจ จ่ายเงินครับ Card, please. I have a picture of my I D. I don't have I D with me. Thank you. เรียบร้อยครับ Total คือ สามร้อยยี่สิบหก รวม tax มันจะอยู่ที่เมืองไทยประมาณ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท แพง แต่ว่านี่คือราคาที่ดีแล้วครับ อ่าโอเค go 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 อันเนี้ยมันเป็น Mars Yard ครับ sample what what year what year did you
So I think there's a tag on it.
อ๋อโอเค go
Oh, twenty eighteen.
อ่ะ
Yep.
มันเป็น sample tag ครับ ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งอันเนี้ยยังมี tag อยู่เลยครับ คือมันเป็น sample ที่เขาบอกว่าเขาได้มาจากออฟฟิศของ Tom Sachs ครับ ซึ่งจะมีแค่รองเท้าข้างขวาข้างเดียว แล้วก็ไม่มีคู่อื่นอันเนี้ยอ่ะให้ดูใกล้ๆ ผมยังไม่เคยเห็นคู่นี้มาก่อนเลย แล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยว่ามันยังไงมากแค่ไหน แต่ว่าเขาก็อ่าร้านนี้เขาก็จะอัดของหน่อย Are you selling these?
So we, we currently have an offer on it, but we're we prefer it in the store for now.
Yeah. Do you, do you, can you share what's the, like the highest offer now?
It's uh I would say it's in the five figures at the moment, low five figures.
Ooh, low five figure.
Yeah, yeah, low five figures.
เขาบอกว่าราคาขึ้นไปถึง ห้า หลักดอลลาร์ครับ ก็คือก็คือมีมีสามสี่แสนเหมือนกัน แต่ว่าเขายังไม่อยากขายเขาอยากเก็บไว้ก่อน เอาให้ดูครับ เยี่ยม Thank you. ประมาณนี้ครับ ก็ New York ลองไปดูครับ ลองหาร้านร้าน resale แล้วก็ร้านอะไรแบบนี้มันจะมีของที่เราไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ผมชอบร้านแบบนี้ ผมชอบร้านแบบนี้มากกว่า ส่วนร้านใหญ่ๆเนี่ยหาใน Google ง่ายครับ วันนี้ผมเอฟ Sneaker On Sight ลาไปก่อน ไว้รอดูว่าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร แต่ว่าผมขู่ไว้เลยว่าดีแน่นอน แล้วก็เซอร์ไพรส์แน่นอน วันนี้ผมเอมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ